เรื่องเล่าคนคุก ตอน สมชายแพะรับบาปในคดีฆ่าคนตาย สมชายเกิดและเติบโตในหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อบ้านห้วยทราย ในจังหวัดหนึ่งทางภาคอีสานของประเทศไทย หมู่บ้านแห่งนี้เงียบสงบ ล้อมรอบด้วยนาข้าวและป่าเต็งรัง ชาวบ้านส่วนใหญ่ทำนาและรับจ้างทั่วไป สมชายเป็นลูกชายคนโตของครอบครัวที่มีฐานะปานกลาง พ่อของเขา ลุงสมาน เป็นช่างซ่อมรถที่มีอู่เล็กๆ ข้างบ้าน แม่ของเขา ป้าสมศรี ขายข้าวเหนียวส้มตำที่หน้าตลาด ส่วนน้องสาว น้องส้ม กำลังเรียนมัธยมปลาย และใฝ่ฝันอยากเป็นครู สมชายเป็นคนเงียบขรึมแต่ใจดี เขาเรียนจบชั้นมัธยมต้นแล้วไม่ได้เรียนต่อ เพราะต้องช่วยพ่อทำงานในอู่ตั้งแต่อายุ 15 ปี เขามีพรสวรรค์ด้านช่างยนต์ สามารถซ่อมรถมอเตอร์ไซค์และรถกระบะเก่าๆ ได้อย่างช่ำชอง ชาวบ้านมักเรียกเขาว่า ชาย ช่างน้อย เพราะความสามารถและนิสัยถ่อมตัว เขามักจะช่วยเหลือเพื่อนบ้านโดยไม่คิดเงิน เช่น ซ่อมรถไถให้ลุงข้างบ้าน หรือเปลี่ยนยางรถให้ป้าขายของในหมู่บ้านฟรีๆ ความใจดีของเขาทำให้เขาเป็นที่รักของคนในชุมชน แต่ชีวิตของสมชายไม่ได้ราบรื่นไปเสียทั้งหมด หมู่บ้านห้วยทรายมีปัญหาการเมืองท้องถิ่นที่รุนแรง กำนันสุรชัย ผู้มีอิทธิพลในหมู่บ้าน มักใช้อำนาจบีบคั้นชาวบ้านที่ไม่เห็นด้วยกับเขา ลูกชายของกำนันเอก เป็นเด็กหนุ่มเกเรที่มักก่อเรื่องในหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นการเมาสุรา ทะเลาะวิวาท หรือข่มขู่ชาวบ้าน สมชายเคยมีเรื่องกับเอกครั้งหนึ่งเมื่อ 2 ปีก่อน ตอนที่เอกขับรถกระบะมาชนรั้วอู่ของพ่อเขา แล้วปฏิเสธความรับผิดชอบ สมชายยืนกรานให้เอกชดใช้ค่าเสียหาย ซึ่งทำให้เอกไม่พอใจ แล้วขู่จะจัดการเขา แต่สมชายไม่ได้สนใจ เพราะคิดว่าเป็นแค่คำขู่ของเด็กวัยรุ่น คืนหนึ่งในเดือนเมษายน 2563 หมู่บ้านห้วยทรายเกิดเหตุสะเทือนขวัญ หญิงสาวชื่อน้ำผึ้งวัย 25 ปี ซึ่งทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟในร้านอาหารของหมู่บ้าน ถูกพบเป็นศพในตรอกมืดใกล้ร้าน เธอถูกแทงที่หน้าอกและลำคอด้วยมีดพกจนเสียชีวิต คราบเลือดกระกรังบนผืนดินทำให้ชาวบ้านที่พบศพตื่นตระหนก ตำรวจจากสถานีในเมืองใกล้เคียงรีบรุดมาถึงที่เกิดเหตุ และพบมีดพกเปื้อนเลือดตกอยู่ใกล้ศพ เมื่อตรวจรอยนิ้วมือ ผลปรากฏว่ารอยนิ้วมือบนมีดตรงกับของสมชาย สมชายจำได้ว่าเมื่อ2 วันก่อน เขาทำมีดพกเล่มนั้น มีดที่เขาซื้อไว้ใช้ตัดเชือกและงานช่าง หล่นหายที่ร้านอาหารของลุงจันทร์ ขณะที่เขาช่วยเพื่อนยกลังน้ำอัดลมไปเก็บ เขาคิดว่ามีดคงตกอยู่ในร้านแล้วไม่ได้ติดใจอะไร แต่เมื่อตำรวจมาถึงบ้านตอนตี 3พร้อมจับกุมเขาในข้อหาฆาตกรรม สมชายถึงกับช็อก เขาพยายามอธิบายว่าเขาไม่ได้ทำและเล่าเรื่องมีดที่หายไป แต่ตำรวจไม่ฟัง หลักฐานมันชัดเจน แกอย่ามาแก้ตัว เสมียนตำรวจตะคอก ข่าวการจับกุมสมชายแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านที่เคยรักใคร่เขากลับเริ่มสงสัย บางคนกระซิบว่า สมชายมันเงียบๆแบบนี้แหละ มักมีอะไรซ่อนอยู่ในใจ แม้แต่พ่อแม่ของเขายังสับสน พ่อสมานร้องไห้และยืนยันว่าลูกชายไม่มีทางทำร้ายใคร แต่ป้าสมศรีเริ่มหวั่นใจเมื่อเห็นสายตาของเพื่อนบ้านที่เปลี่ยนไป น้องส้มร้องไห้โฮเมื่อเห็นพี่ชายถูกใส่กุญแจมือและนำตัวขึ้นรถตำรวจ สมชายหันไปมองครอบครัวครั้งสุดท้ายก่อนรถเคลื่อนตัว ผมไม่ได้ทำพ่อแม่ ผมจะพิสูจน์ให้ได้ ที่สถานีตำรวจ สมชายถูกสอบสวนอย่างหนักหน่วง ตำรวจพยายามกดดันให้เขายอมรับสารภาพ โดยข่มขู่เรื่องโทษประหารหากไม่ให้ความร่วมมือ เขายืนกรานในความบริสุทธิ์ แต่ไม่มีทนายคอยช่วยเหลือ ครอบครัวของเขามีเงินไม่พอจะจ้างทนายดีๆ และทนายที่ศาลแต่งตั้งให้ก็ดูเหมือนไม่ใส่ใจคดีมากนัก หลักฐานทั้งหมดที่ตำรวจนำเสนอในศาลคือรอยนิ้วมือบนมีด และคำให้การของพยานหนึ่งคน เพื่อนของน้ำผึ้งที่บอกว่าเคยเห็นสมชายคุยกับน้ำผึ้งที่ร้านอาหารสองสามครั้ง ซึ่งในความเป็นจริง สมชายเพียงแค่ทักทายเธอตามมารยาท ในระหว่างการพิจารณาคดี สมชายพยายามเล่าเรื่องมีดที่หายไป และขอให้ศาลตรวจสอบกล้องวงจรปิดของร้านอาหาร แต่ร้านของลุงจันทร์ไม่มีกล้องวงจรปิด และไม่มีพยานคนใดยืนยันว่าเห็นมีดถูกหยิบไป ความกดดันจากชุมชนที่ต้องการปิดคดีเร็วๆทำให้กระบวนการยุติธรรมบิดเบี้ยว กำนันสุรชัย ซึ่งมีอิทธิพลในพื้นที่ ผลักดันให้ตำรวจสรุปคดีโดยเร็ว เขายังพูดในที่สาธารณะว่า ต้องลงโทษคนร้ายให้หนักเพื่อความสงบของหมู่บ้าน ซึ่งทำให้สมชายกลายเป็นเป้าสายตาของทุกคน หลังการพิจารณาคดีเพียงไม่กี่เดือนศาลตัดสินให้สมชายมีความผิดฐานฆาตกรรมโดยเจตนา และสั่งจำคุก 15 ปี เขายืนนิ่งในห้องพิจารณาคดีเมื่อได้ยินคำตัดสิน เสียงร้องไห้ของแม่ดังก้องในหู แต่เขาไม่หันไปมอง เพราะกลัวว่าตัวเองจะร้องไห้ออกมา เขากัดฟันแน่นและบอกตัวเองในใจว่า นี่ไม่ใช่จุดจบ ฉันจะสู้ต่อ วันที่สมชายถูกส่งตัวไปยังเรือนจำจังหวัด ภาพของครอบครัวที่ยืนมองเขาด้วยสายตาเจ็บปวดยังคงติดอยู่ในใจ รถตู้ของเรือนจำขับผ่านถนนลูกรังที่เต็มไปด้วยฝุ่น เขานั่งมองออกไปนอกหน้าต่าง มองเห็นต้นข้าวในนาที่กำลังเขียวขจี และนึกถึงวันที่เขาเคยขับมอเตอร์ไซค์ผ่านทุ่งนานั้นอย่างอิสระ เขาไม่รู้เลยว่าชีวิตในเรือนจำจะเป็นอย่างไร แต่เขารู้ว่าต้องแข็งแกร่ง เมื่อถึงเรือนจำ ประตูเหล็กขนาดใหญ่เปิดออก เสียงเหล็กกระทบกันดังสนั่น เจ้าหน้าที่พาเขาไปผ่านขั้นตอนตรวจร่างกาย และมอบชุดนักโทษสีน้ำตาลเก่าๆ สมชายถูกนำไปยังแดน 3 ซึ่งเป็นแดนสำหรับนักโทษคดีร้ายแรง เขาได้ยินเสียงตะโกนและหัวเราะจากนักโทษคนอื่น ขณะเดินผ่านทางเดินแคบๆ ไปยังห้องขัง สายตาดุดันจากชายร่างใหญ่ที่ยืนจ้องเขาทำให้หัวใจเต้นแรง เขารู้สึกเหมือนเป็นเหยื่อที่ถูกจับโยนเข้าไปในกรงสิงโต ในห้องขังแรก สมชายถูกจัดให้อยู่กับนักโทษอีก 10 คนในพื้นที่แคบๆ มีเพียงเสื่อผืนบางและผ้าห่มเก่าๆ กลิ่นเหม็นจากห้องน้ำเล็กๆ ในมุมห้องทำให้เขาคลื่นไส้ นักโทษคนหนึ่ง ชายร่างผอมที่มีรอยสักรูปงูบนแขน มองเขาด้วยสายตาเยาะเย้ย ไอ้หน้าใหม่ มาคดีอะไรวะ สมชายตอบเงียบๆ ว่า ฆาตกรรม แต่ผมไม่ได้ทำ ชายคนนั้นหัวเราะ ทุกคนที่นี่ก็พูดแบบนั้นแหละ สมชายนิ่งเงียบ แต่ในใจเขาตั้งปณิธานว่า ไม่ว่าโลกนี้จะโหดร้ายแค่ไหน เขาจะต้องหาทางพิสูจน์ความบริสุทธิ์และออกจากที่นี่ให้ได้ วันแรกที่สมชายก้าวเข้าสู่เรือนจำ เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลายลงตรงหน้า ประตูเหล็กหนาปิดสนิท เสียงลั่นกลอนดังก้องในหู กลิ่นอับชื้นผสมกับกลิ่นเหงื่อและความสิ้นหวังลอยคลุ้งไปทั่ว เขาถูกนำตัวไปยังแดน 3 ซึ่งเป็นแดนสำหรับนักโทษคดีหนัก ที่นี่เต็มไปด้วยชายร่างกำยำที่มีรอยสักเต็มตัว นักค้ายาเสพติด โจรปล้นฆ่า และแก๊งอันธพาลที่ปกครองแดนนี้ราวกับอาณาจักรส่วนตัว สมชายตัวเล็กผอมบาง ไม่มีประสบการณ์ต่อสู้หรือชีวิตข้างถนน เขาเหมือนแกะน้อยที่หลงเข้าไปในฝูงหมาป่า ในคืนแรก เขานั่งขดตัวอยู่ในมุมห้องขังแคบๆ ที่มีแต่ผืนปูนเย็นเฉียบและผ้าห่มเก่าๆ หนึ่งผืน เสียงกรนดังสนั่นจากนักโทษคนอื่นๆ ทำให้เขานอนไม่หลับ เขานึกถึงครอบครัว พ่อแม่ที่แก่ชรา และน้องสาวที่ยังเรียนไม่จบ ความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นทำให้เขาน้ำตาไหล แต่สมชายรู้ดีว่าการร้องไห้ในที่แบบนี้คือการเชิญชวนให้ถูกกลั่นแกล้ง เขาเช็ดน้ำตาและบอกตัวเองว่า ต้องรอดต้องพิสูจน์ตัวเอง เช้าวันรุ่งขึ้น ในโรงอาหารที่แออัดไปด้วยนักโทษ สมชายได้รับถาดอาหารอันน้อยนิด ข้าวเหนียวแห้งกับแกงจืดจางๆ เขานั่งก้มหน้าก้มตากินอย่างเงียบๆ แต่แล้วเสือดำหัวหน้าแก๊งในแดน ชายร่างใหญ่ที่มีรอยแผลเป็นยาวบนใบหน้า ก็เดินตรงมาที่โต๊ะของเขา เสือดำยื่นมือชกชิ้นเนื้อจากถาดของสมชายไปอย่างไม่เกรงใจ นี่ของกู เขาพูดด้วยน้ำเสียงห้าวหาญ นักโทษรอบๆหัวเราะชอบใจ สมชายใจเต้นแรง ความกลัวพุ่งขึ้น แต่เขารู้ว่าถ้ายอมตอนนี้เขาจะถูกเอารัดเอาเปรียบไปตลอดชีวิตในคุก เขาเงยหน้าขึ้นมองตรงๆ และพูดด้วยเสียงนิ่ง ผมไม่ได้ทำอะไรผิด ผมแค่ต้องการกินข้าวของตัวเองให้อิ่ม เสือดำชะงัก หัวเราะออกมา แต่ในสายตาของเขามีประกายความสนใจแวบขึ้นมา แกมันกล้าแฮะ แต่ระวังตัวไว้ เขาพูดก่อนเดินจากไป สมชายโล่งใจ แต่รู้ว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น สมชายเริ่มเรียนรู้กฎของเรือนจำอย่างรวดเร็ว ที่นี่ไม่ใช่โลกที่กฎหมายปกป้อง แต่เป็นโลกที่กำลังและสติปัญญาเท่านั้นที่ช่วยให้รอดชีวิต เขาสังเกตพฤติกรรมของนักโทษคนอื่น เห็นว่าแก๊งเสือดำปกครองด้วยความกลัว แต่ก็มีช่องว่างที่เขาสามารถแทรกตัวเข้าไปได้ สมชายใช้ทักษะช่างซ่อมรถที่ตัวเองมีมาตั้งแต่เด็กให้เป็นประโยชน์ วันหนึ่ง พัดลมเก่าในห้องขังเสีย นักโทษบ่นกันอุบอิบเพราะอากาศร้อนอบอ้าว สมชายอาสาซ่อม เขาแกะพัดลมออกทำความสะอาดและต่อสายไฟใหม่ ด้วยเครื่องมือหยาบๆที่หาได้ในเรือนจำ ไม่นานพัดลมก็หมุนฉวัดเฉวียน นักโทษในห้องขังมองเขาด้วยสายตาใหม่ ไม่ใช่เหยื่อแต่เป็นคนที่มีประโยชน์
จากนั้นสมชายเริ่มช่วยเหลือคนอื่นๆมากขึ้น เขาซ่อมวิทยุทรานซิสเตอร์เก่าให้ไอ้หนู นักโทษวัยรุ่นที่ถูกจับคดีลักทรัพย์ ช่วยเขียนจดหมายรักให้ลุงโก้ ชายแก่ที่อ่านหนังสือไม่ออกส่งถึงภรรยาที่บ้าน และยังสอนวิธีซ่อมจักรยานให้เด็กหนุ่มอีกคนที่ทำงานในโรงงานของเรือนจำ การช่วยเหลือเหล่านี้ไม่ได้หวังผลตอบแทน แต่สมชายรู้ว่ามันคือการสร้างพันธมิตร ในคุกที่เต็มไปด้วยความระแวง การแสดงน้ำใจโดยไม่มีวาระซ่อนเร้นทำให้คนอื่นๆ เริ่มเปิดใจ เขาได้รับอาหารเพิ่มจากนักโทษบางคน และบางครั้งก็มีคนคอยเตือนเมื่อมีปัญหากำลังมา แต่ชีวิตในคุกไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ หลังจากอยู่ได้ไม่กี่เดือน สมชายถูกเรียกตัวไปพบเสือดำในมุมมืดของสนามออกกำลังกาย เสือดำต้องการให้เขาช่วยลักลอบนำของต้องห้าม บุหรี่และยาเสพติดเข้ามาในเรือนจำ โดยใช้ความฉลาดของเขาในการซ่อนของในเครื่องมือช่าง สมชายปฏิเสธทันที ผมเข้ามาที่นี่เพราะถูกกล่าวหาว่าฆ่าคน แต่ผมไม่ใช่อาชญากรตัวจริง ผมจะไม่ทำผิดเพิ่ม คำพูดนี้ทำให้เสือดำโกรธจัด เขายกมือขึ้นหมายจะชก แต่สมชายรีบพูดต่อ แต่ผมช่วยได้ในทางอื่น ผมซ่อมเครื่องจักรในโรงงานได้ให้ทำงานเร็วขึ้น ทุกคนในแดนจะได้งานทำมากขึ้น ได้เงินค่าตอบแทนเพิ่ม เสือดำชะงัก คิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วยอมถอย ลองดู ถ้าแกโกหก แกตายแน่ สมชายโล่งอก และเขาทำตามสัญญา ซ่อมเครื่องตัดไม้ในโรงงานให้ทำงานดีขึ้น ซึ่งทำให้แก๊งเสือดำได้รับส่วนแบ่งจากผลผลิตมากขึ้น นับจากนั้นเสือดำเริ่มมองสมชายเป็นพวกเดียวกัน ไม่ใช่ศัตรู ในระหว่างที่สมชายค่อยๆ ปรับตัว เขาได้พบกับลุงแดง นักโทษสูงวัยวัย 60 กว่าๆ ที่เคยเป็นทนายความชื่อดัง แต่ถูกจำคุกเพราะคดีทุจริต ลุงแดงมีผมหงอกขาวโพลนและแว่นตาหนาเตอะ แต่ดวงตาของเขายังคงคมกริบ ลุงแดงชอบนั่งอ่านหนังสือกฎหมายเก่าๆ ที่หาได้ในห้องสมุดเรือนจำ สมชายเล่าเรื่องราวของตัวเองให้ลุงแดงฟัง เกี่ยวกับมีดที่หายไป รอยนิ้วมือ และการตัดสินคดีที่เร่งรีบ ลุงแดงฟังอย่างตั้งใจแล้วพยักหน้า แกบริสุทธิ์จริง ๆ นี่เป็นคดีแพะรับบาปชัดๆ เราต้องอุทธรณ์ ลุงแดงสอนสมชายทุกอย่างเกี่ยวกับกฎหมาย เขาช่วยร่างคำร้องอุทธรณ์โดยรวบรวมข้อโต้แย้ว่าหลักฐานไม่เพียงพอ และขาดการสืบสวนที่ละเอียด สมชายใช้เวลาว่างในคุก เขียนคำร้องด้วยลายมือบรรจง ส่งไปยังศาลผ่านช่องทางที่ลุงแดงรู้จัก เครือข่ายทนายเก่าที่ยังคงช่วยเหลือผู้ยากไร้ แต่การรอคอยนั้นยาวนานและทรมาน สมชายต้องเผชิญกับอุปสรรคอีกมาก เช่น การถูกเจ้าหน้าที่เรือนจำกลั่นแกล้ง เพราะสงสัยว่าเขากำลังยุแหย่ หรือครั้งที่แก๊งคู่อริของเสือดำพยายามหาเรื่องทะเลาะเพื่อขัดขวาง แต่สมชายใช้ความฉลาดในการหลีกเลี่ยง โดยขอความช่วยเหลือจากพันธมิตรที่เขาสร้างไว้ มีอยู่วันหนึ่ง ขณะที่สมชายกำลังช่วยลุงแดงเขียนคำร้องเพิ่มเติมในห้องสมุด เสือดำเดินเข้ามาและบอกข่าวร้าย กูได้ยินมาว่าแกกำลังจะอุทธรณ์ถ้ากูช่วยแก แกต้องช่วยกูเรื่องใหญ่
มันคือการขอให้สมชายเป็นพยานเท็จ สมชายปฏิเสธอีกครั้ง แต่คราวนี้เขาพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง ถ้าผมช่วยพี่ ผมจะไม่มีวันได้ออกจากที่นี่อย่างบริสุทธิ์ แต่ถ้าผมออกไปได้ ผมสัญญาว่าจะช่วยหาทนายดีๆ ให้พี่ เสือดำเงียบไปแล้วพยักหน้า แกมันบ้า แต่กูชอบ นับจากนั้นเสือดำกลายเป็นผู้คุ้มกันให้สมชายโดยไม่รู้ตัว หลังจากอยู่ในเรือนจำนานถึง 5 ปี คดีของสมชายเริ่มมีความคืบหน้า ทนายที่ลุงแดงติดต่อไว้ ทนายสาวไฟแรงจากองค์กรช่วยเหลือผู้ถูกกล่าวหาอย่างไม่เป็นธรรม พบพยานใหม่ เด็กหนุ่มที่ทำงานในร้านอาหาร เห็นมีดของสมชายถูกหยิบไปโดยชายปริศนาในคืนก่อนเกิดเหตุ นอกจากนี้การตรวจ DNA ใหม่ด้วยเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าขึ้น เผยให้เห็นร่องรอยของชายอีกคนบนศพ ซึ่งนำไปสู่ตัวฆาตกรตัวจริง ลูกชายของกำนันในหมู่บ้านที่ใช้เส้นสายปกปิดความผิดมานานปี ศาลสั่งให้ปล่อยตัวสมชายในที่สุด เช้าวันนั้นเขาก้าวออกจากประตูเรือนจำด้วยหัวใจที่ทั้งโล่งใจและหนักอึ้ง ท้องฟ้าดูสดใสกว่าที่เคย แต่เขารู้ว่าชีวิตข้างนอกอาจไม่ต้อนรับเขาเท่าไหร่ ลุงแดงกอดเขาเป็นครั้งสุดท้าย แกแข็งแกร่งกว่าที่คิด อย่าลืมช่วยคนอื่นๆนะ สมชายพยักหน้าน้ำตาคลอเบ้า เมื่อกลับมาที่หมู่บ้าน สมชายพบกับความเปลี่ยนแปลงมากขึ้น พ่อแม่แก่ชราลงมาก น้องสาวแต่งงานไปแล้ว แต่ชาวบ้านบางคนยังมองเขาด้วยสายตาระแวง อดีตนักโทษคือฉายาที่ติดตัวเขา บางคนกระซิบกระซาบ บางคนหลีกเลี่ยงการพูดคุย สมชายพยายามเริ่มต้นใหม่ ด้วยการกลับไปทำงานในอู่ซ่อมรถของพ่อ แต่ความกดดันจากสังคมทำให้เขาตัดสินใจย้ายไปอยู่เมืองใหญ่ กรุงเทพ ที่ซึ่งไม่มีใครรู้จักอดีตของเขา ในกรุงเทพ สมชายเช่าห้องเล็กๆ และเปิดอู่ซ่อมรถข้างทาง ด้วยเงินชดเชยจากรัฐที่เขาได้รับหลังถูกพิสูจน์ว่าบริสุทธิ์ ธุรกิจเริ่มต้นช้าๆ แต่ด้วยทักษะที่เขาเคยใช้ในคุก การเจรจา การสร้างความสัมพันธ์ และความซื่อสัตย์ ลูกค้าเริ่มเพิ่มขึ้น เขาไม่เพียงซ่อมรถ แต่ยังให้คำปรึกษาเรื่องชีวิตแก่ลูกค้าที่มีปัญหา บางครั้งเขารับเด็กยากจนมาฝึกงาน สอนเขาว่าความผิดพลาดไม่ได้หมายถึงจุดจบ สมชายยังคงติดต่อกับลุงแดง ซึ่งได้รับปล่อยตัวไม่นานหลังจากเขาเพราะสุขภาพทรุดโทรม ทั้งสองร่วมกันก่อตั้งกลุ่มรณรงค์เสียงจากเงา เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ถูกตัดสินคดีอย่างไม่เป็นธรรม พวกเขาเดินสายบรรยายตามมหาวิทยาลัยและชุมชน เล่าเรื่องราวของสมชายเพื่อเตือนใจสังคม ถึงความสำคัญของกระบวนการยุติธรรมที่เที่ยงตรง สมชายแต่งงานกับหญิงสาวที่พบในงานรณรงค์ มีลูกสองคน และใช้ชีวิตอย่างสงบสุข แต่เขายังคงฝันร้ายถึงเวลาในคุกบ้างเป็นบางครั้ง เรื่องราวของสมชายคือเครื่องเตือนใจว่า แม้โชคชะตาจะโหดร้ายเพียงใด ความแข็งแกร่งภายในและความหวังก็สามารถนำพาเราผ่านพ้นได้ ในที่สุดเขาไม่ใช่แค่ผู้รอดชีวิต แต่เป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆ ที่กำลังต่อสู้ในความมืด